ความหนาวกำลังย่างกลายเข้ามา มีลมพัดโหมกระหน่ำใบไม้อย่างแรง เมื่อลมหนาวมาเยือน จอมยุทธจึงปรากฏตัวขึ้น ณ ท่ามกลางความหนาวณป่าแห่งหนึ่ง มีลมแรงมากระทบกับกิ่งไม้ใบหญ้า บ่งบอกถึงความหนาวจะมาเยือน ธรรมชาติของลม ธรรมชาติของต้นกิ่งไม้ใบหญ้า ธรรมชาติของสัตว์เล็กน้อยใหญ่ เมื่อลมพัดผ่านเข้ามา เมื่อธรรมชาติพัดผ่านเข้ามา มีลมพัดผ่าน ย่อมส่งผลกระทบถึงกัน เป็นอย่างแท้แน่นอน ย่อมมีความหนาวเย็น มีความตื่นเต้นเป็นธรรมดา ไหนขอดูหน้าจอมยุทธใกล้ๆหน่อยสิ อย่าเข้ามาใกล้เกินไป เดี๋ยวข้าน้อยอาย ดูหน้าจอมยุทธใกล้ๆ หากพวกท่านจะต้องการกินขนมปังกับข้าก็ ข้าน้อยหิวนะ ขนมปังออกมากินก่อน มา <laughs> มากินมาทานขนมปังกับข้าน้อย ทุกท่านก็มาทานด้วยกัน ข้าน้อยต้องนั่งพักทานขนมปังซะก่อน มาทานด้วยกันกินด้วยกันทุกท่าน <laughs> อืมจอมยุทธกำลังทานขนมปังอย่างอร่อยอร่อยเลยทีเดียว พอกินอิ่มแล้วก็รู้สึกหนังท้องตึง หนังตาเริ่มหย่อน อยากจะพักผ่อนเอาแรงสักหน่อย ตื่นขึ้นมาก็ไปอาบน้ำ แต่งตัวใส่เสื้อผ้า ต้อนรับลมหนาวคืนนี้ ลมแรง อากาศหนาวเย็น จอมยุทธต้องหาที่พักสักหน่อย วันนี้รู้สึกลมแรงจริงๆ อากาศก็หนาวเย็น ขอขอบคุณทุกคนทุกท่าน